น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็สารสกัด กระดูกไก่ดำและหญ้าเอ็นยืดนะคะ จะใส่สารสกัดไป ให้ถึงประมาณ สองร้อย นะคะ เพิ่มไปอีกประมาณห้าสิบคือสองร้อย แล้วเราก็จะนำไปตุ๋น ไปตุ๋น เพื่อที่จะไล่แอลกอฮอล์ออก นะคะ การวางตุ๋นก็คือเราใส่น้ำนะคะ ในหม้อน้ำร้อน นะคะ น้ำร้อนแล้วก็เอา แก้ววางนะคะ อ่ะถ้าแบบนี้ก็ตั้งทิ้งไว้อีกสักประมาณ สองสาม วันจนกว่าแอลกอฮอล์จะระเหยออกหมดแล้วเหลือแต่ปริมาณ น้ำที่หลงเหลืออยู่บ้างค่อยเอาไปตุ๋นตั้งไฟ ก็จะเป็นอะไรที่ปลอดภัยกว่าแต่ถ้าเราใจร้อน เราเอาไปตุ๋น ต้องระมัดระวังถ้าเราตุ๋นไฟต้องใช้ไฟที่อ่อนที่สุดอาจจะเป็นเตาไฟฟ้าที่ควบคุมความร้อนได้แค่ให้น้ำอุ่นๆนะคะอย่าเอาไปใส่เตาไฟที่มีไฟแรงเพราะแอลกอฮอล์จะติดไฟได้ ตุ๋นแบบนี้ได้นะคะคือไฟเราอ่อนสุดเพราะเราเป็นเตา ไฟฟ้าที่เราควบคุมอุณหภูมิได้เพื่อให้แค่น้ำอุ่นๆนะคะ แล้วเราก็ตั้งไว้แบบนี้จนกว่า แอลกอฮอล์จะระเหยออกไปมากที่สุด แล้วค่อยเอาไป ตุ๋นไฟที่แรงอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ